สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองดูบล็อก แบตนะครับบล็อกไฟฟ้านะครับ ก็ ใช้งานมาประมาณ น่าจะ 3-4 เดือนแล้วนะครับ ก็จะมาลองดูว่ามันยังใช้ดีเหมือนเดิมไหมครับ ลองเลยครับ อันนี้ก็ยิงนะครับล้อนะครับ ล้อรถไถนะครับ ใช้46คูโบต้า อันนี้คือยังไม่ได้ถอดนะครับจะซ่อม จะเปลี่ยนนะครับซีลนะครับซีลรั่วนะครับซีลเพลาตั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์นะครับ22นะครับ หมดแล้วนะครับ6ตัวนะครับ พวกนี้ครับมันก็จะแน่นกว่าล้อรถยนต์นะครับ ล้อพวกนี้เพราะว่ามันผ่านการใช้งาน นะครับลุยครับโคลนอะไรเงี้ยฮะ มีดินมีอะไรเกาะสนิมเกาะ ครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับเอาออกได้สบายๆนะครับแต่อันนี้คือ รถพวกนี้มันก็จะ ออกยากนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็แค่มาลองดูนะว่ามันยังใช้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีครับ